ไผบอกมารีวิวข่อยสิเอาเจ้ามาประจานแหมเพราะว่าหนูถ่ายรูปไว้ว่าใครแจกให้ใครบ้างหนูถ่ายรูปเก็บไว้เพราะหนูกลัวลูกค้าจะด่าว่าหนูแจกไม่จริงแล้วถ้าคนคนนั้นไม่มารีวิวให้หนูหนูสิตีดากเพิ่นแหมหนูสิตีดากเพิ่นหนูสิเอามาประจานว่า เฮาแจกแล้วเป็นหยังคือบ่รีวิวให้เฮาแน่ อีหลีค่ะกระเป๋าห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกๆรีวิวเลยลูกค้าจ๋าโอ้ยตาหักหลายตาหักแฮงตาหักหลายตาหักแฮงค่ะลูกค้า ตาหักหลายตาหักแฮงขออนุญาต แจกรัฐบาลไทยก่อนใครรอเลขขันน้ำมนต์รอนะคะใครรอเลขขันน้ำมนต์รอแต่ขอแจกงวดนี้ที่หนึ่งให้ที่หนึ่งทำอ่ะ ปากกามันสีจางแหมเดี๋ยวสิให้แคปแล้ว หยกเย็นจริงค่ะชอบมากขอบคุณค่ะขอบคุณถูกหวยบ่อยตั้งแต่บูชาไปเสียขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยน่ารักมาก น่ารักทุกคนที่มารีวิวลูกค้าขาขอให้งวดนี้รวยรัฐบาลไทยไปด้วยกัน อันนี้หนึ่งปล่อยไปในกลุ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะรัฐบาลไทยอ่ะ เดี๋ยวแคปรัฐบาลไทยก่อนนะ พูดอะไรว่าขอบคุณมากเลยค่ะเอาหนูมักบอกจังสี่ล่ะค่ะลูกค้าค่ะอันผู้ใดเพิ่งมาติดตามก็ยังไม่ทันรู้
ปากกาไม่ติดเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ติดมันเป็นแบบนี้เลยคุณตีน
อุ้ยจาง
คุณตีนใจลายที่สุดในโลกเลยอ่ะ ไม่ใช่จางนะมันหายไปเลยหายใจสามทีนี่มันมันหายไปกับอากาศแล้วค่ะคุณตีนขา
ติดอยู่
จะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอียงวะ เออจะให้เรียกขันน้ำมนต์ต่อ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งให้
เลขขันน้ำมนต์
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
ว้ายแอดมิน
สองรอบเลยเนาะ
แอดมินก็ยังไม่ทันได้เห็น อ่ะ ลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้ว กดเจ็ดมาเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดมาเลยค่ะลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเจ็ดมาเลยค่ะงวดนี้ มักหลายมักแห้งค่ะตัวนี้ มักอีหลี
เก้าสองสวยมากเลย
เออแต่ชอบเก้าสอง
หนูชอบเก้า
ถ้าถามว่าชอบชอบสามตัวเลยอะครูกูเล่นแค่นี้แหละแต่เลขขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ครูบาก็มานะแต่ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง เอยเออขันน้ำมนต์ครูบาเพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มองเห็นเป็นหนึ่ง
เห็นหนึ่ง เก้าหรือหกไม่รู้แล้วก็ ชัดมากเลยเนี่ย แกหยิบออกให้เหลือแค่เนี้ย ไม่รู้วันนี้ฉันถูกพันหนึ่งแล้วอะ
เวีย ถูกพันดึงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอเลขขันน้ำมนต์แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งหนึ่งให้แอดมินแต่งรูปให้อยู่เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจ โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิให้แคปไหมเอ่อลูกเพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้นี่ วันที่เดี๋ยวจะงงว่าหวยอะไรแต่เลขขันน้ำมนต์ เอาไปเล่นหวยลาวก่อนนะลาวที่จะถึงวันจันทร์เนี่ย งวดต่อไปวันที่เท่าไหร่สิบหก
สิบหก
สิบเอ็ดนะ
สิบหกนี้โอ้ย ขอถูกเลขก่อนวันเกิดเธอได้
เกิดวันที่อะไร
สิบแปด
เอาไอ้ไม้ก็เกิดไอ้ไม้เกิดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่อะไรกันสิบเจ็ด
น้องไม้อ่ะเกิดสิบเจ็ดนั่นอ่ะ
ผมจำ ไม่ใช่ปัจจิต
เอาไหมเดี๋ยวฟันล่างให้ ใครเอาพิมพ์เอามาเดี๋ยวฟันให้เดี๋ยวฟันล่างให้ว่าล่างวิ่งอะไรบนวิ่งอะไร บนอะรู้แล้วแหละบนอะให้ไปแล้วแต่ล่างเนี่ย เดี๋ยวฟันให้ ว่าวิ่งอะไร วิ่งอะไร เน้นอะไร อ่ะ ลูกค้า ลูกค้าขาลูกค้าขาใครจะเอาอะไร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะส่งฟรีให้นะคะลูกค้าไม่มีค่าส่งสุ่มแจกแหวนทองห้าสิบวงนะคะได้แล้วรีวิวด้วยถ้าไม่รีวิวหนึ่งจะทำการโพสต์ตีดากโพสต์ประจานให้โลกรู้ว่าได้แล้วไม่ยอมรีวิวลูกค้าขาแอดมินหนึ่งกำลังไล่ตอบตอบช้าหรือว่าอะไรต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแอดมินหนึ่งกำลังไล่ตอบนะคะที่ราคาจะไม่ช้าแน่นอนหนึ่ง confirm นะคะถ้าแอดมินตอบช้าหนึ่งจะไปช่วยแอดมินตอบ <laughs> ไม่ได้จะไปตีมันนะจะไปช่วยมันตอบนะคะมันทำงานทั้งวันเลยวันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านกันเลยค่ะแอดมินเนี่ยอยากจะหันไปให้ดูมือขวาหนึ่งมากเลยนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงเลยค่ะกลัวบอสเป็นลม กลัวบอสเป็นลม โอนพรุ่งนี้ได้ค่ะลูกค้าตามสะดวกนะคะลูกค้าขาใครจะเอาลูกค้าปกติร้านหนึ่งจะมีค่าส่ง อีเมลห้าสิบบาทแต่ไลฟ์สดนี้หนึ่งไม่เอาค่าส่งเลยค่ะลูกค้าลูกค้าใครจะเอาธูป ซี เอฟ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นลูกค้าบางคนถามว่าแม่ขา ซี เอฟ แค่แต่ไลน์เนี่ยลูกค้าแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีแอดนำหน้านะคะบัญชีมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดนะคะรุ่นนี้คือหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงใครซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะลูกค้าการันตีและ confirm ว่าลูกค้าบูชาไปแล้วได้เงินกลับคืนมามากกว่าค่าปีเสียเส้นนี้แน่นอนค่ะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะปีเสียดูดซับค่ะลูกค้าเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปีเสียดูดซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนใครรับปีเสียดูดซับ ซี เอฟ ปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมธูปให้ค่ะส่งฟรีนะคะลูกค้าจ๋าปีเสียหยกนะคะเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะลูกค้ามีเงินให้ใช้ไม่ขาดมือหนูนับล่างอย่างเดียว
ด้วยหนูไม่นับ
ใครไม่ชอบไม่รู้หนูชอบ เดี๋ยวหนูให้ดูอาจารย์อาร์มหนูนะ ลูกค้าใครแคปรัฐบาลไทยล่างแล้ว ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วแจ้งแคปให้หนูหน่อยนะ เลขบัญชี ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ใช่แล้วค่ะพี่ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะพี่อะไรอะวะทันยูเหรอคุณวะทันยูใช่นะคะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะลูกค้าจ๋ารวมยอดแล้วโอนเองได้เลยจ้าโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มเด้อในกลุ่มหนึ่งวางแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นเลยค่ะลูกค้าอ่ะแคปล่างค่ะรัฐบาลไทย ใครแคปหน้าจอแล้ว ใครที่แคปหน้าจอแล้วนะคะรัฐบาลไทยแจ้งแคปให้หนึ่งหน่อยลูกค้าใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์เลยค่ะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์ ล่าง งวดนี้ขอฟันล่าง ที่หนึ่งให้เมื่อกี้สามตัวหนึ่งฟันบนอันนี้หนึ่งขอฟันล่างล่างเอาเนี่ยเน้นตัวเนี้ยตัวเดียว ล่างหนึ่งมาหนึ่งให้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครแคปแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะน่ารักมากเลยคนที่แคปขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ไว้ในไลน์เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไปไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มล่างหนึ่งขอฟันแค่นี้พอลูกค้าล่างไม่ต้องเล่นเยอะ ล่างไม่ต้องเล่นเยอะค่ะถ้าเน้นตัวเดียวหนึ่งเน้นตัวนี้ค่ะลูกค้าแต่หนึ่งกลัวมันหัวทิ่มไหมคะกลัวมันอันมันหัวทิ่มค่ะ
หัวกระดูก
มันมันมักหัวกระดกค่ะ มันมักหัวกระดกอีหลีแต่ว่ามักหลายมักตัวนี้ค่ะมักมักคักมักแห้งค่ะงวดนี้ มักอีหลีค่ะ ล่าง ล่างขอฟันที่ตัวนี้ค่ะบนฟันตามที่บอกแต่ล่างหนึ่งขอฟันตัวเนี้ย เอออะ ฟันเถอะขอฟันเถอะ จริง ฉันขอฟันเถอะงวดเนี้ย ต่อไปจะให้ดูเลขขันน้ำมนต์ ใครจะแคปเลขขันน้ำมนต์แคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์ว่าสาธุนะคะ ใครแคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ ไผออกไปก่อนกะโอดจ้าบ่ต้องมาถามหาที่หลังขอเลขขันน้ำมนต์ครูบาหน่อยบ่ให้อีหลีเด้สิมาให้นำบ่ได้เด้ บ่ได้เด้อ อ่ะ ใครแคปแล้ว